สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าใส่หนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้อง นัวๆเลยจ้ะใส่ผักกันจองลวกใส่สะตอ อืมตาแซ่บแฮง มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม นัวคักจ้ะพี่น้อง หนวดหมึกยักษ์ ถั่วพูลวก อืม มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน ผู้ใดมากินเมนูนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้อง หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดใดหรือว่าผู้ใดเดินทางอยู่เนาะก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะ บางคนกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง ต่างจังหวัด หรือว่าบางคนอาจจะ <coughs> อาจจะฮอดเรือนแล้วเนาะจ้ะ รถหลายหลาย ไปซื้อผัก อยู่ตลาด อือฮึ ยำกรุบๆเลยพี่น้อง แซ่บ เมนูข้าวปุ้นซาว กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ น้ำข้าวปุ้นนัวแรงพี่น้อง แซ่บ หมวยมีคลิปพาเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ลองไปเปิดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เลื่อนเบิ่ง สตอ นัวแซ่บ ข้าวปุ้นพันใส่กับปลาหมึก ปลาหมึกก็กรุบดีขนาดพี่น้อง โหระพา <coughs> เอามากินแกล้ม เข้าท่าอยู่จ้ะพี่น้อง หอมหอม อากาศก็ <coughs> เซาหนาวแล้วเนาะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังแบบพอดี ได้ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ <laughs> บ่จักมื้อ แต่ว่ากลางคืนก็อยากมีลมแหน่จักหน่อย ทั้งหิวทั้งแซ่บ กินบ่เว้าบ่จาปานใดเนาะพี่น้อง <laughs> กินอย่างเดียว อืม สุดยอด <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บ นัวคือเก่า เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าใส่หนวดหมึกยักษ์ยำกรุบกรุบแซ่บคักพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดแบบ เอ่อ มักกินหมึกเนาะก็เอามาใส่คือหมวยได้แซ่บจ้ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมุมมามกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ